ไปสร้างาพี่น้องอพึ่งเจ็ดเมื่อกี้นะพี่น้องนี่นะมาแล้วตัวนั้นโอ้คันมีบ่อนไซน์ในซีรีเฉียวเอาเมือกินนะ ผมได้เห็นก่อนนี่นี่บางนังนี่บางนังนี่กินได้หรือบ่เนี่สบายดีพี่น้องอยู่กับสลีอีกคลิปหนึ่งตอนนี้สลีอยู่ที่พื้นที่ป้าอีกจุดหนึ่งพี่งมาเปิดคลิปจุดนี้ ใส่เซี่ยเต็มสุดก็คือชลีตัดมาภาพที่ชลีเคยอ่าถ่ายคลิปกับหมูเฟอนชลีป่าดงดิบที่มีสางอะไรที่นนองเนาะนี่ตอนนี้เวลาห้าโมงนะพี่น้องนะที่ชลีถ่ายทําในตอนนี้เปิดคลิปในตอนนี้ถ่ายสบายดีท่านผู้ชมมาอยู่ในคลิปการเขาป้าห้อยู่หากินอีกครั้งหนึ่งอยู่พื้นที่ป่าเขตดงดิบนี่สวยกองฟังนี่ให้ที่น้องเด้เห็นนำํำชลี เขาม้ากับมูเพื่อนเฉลีนะเดินทางตอนกลางคืนนะเฉลีก็เลยไดถ่ายทําคลิปมาหอดีก็ที่ว่าเวลาี่เกนแล้วคุท่ทีป่าทีเฉลีเคยอันนัถ่ายทําเกี่ยวกับหอยสางต่างๆอะไรนนี้ก็ยังมีกันอยู่นี่เลยนี่ตัวนี้ก็ะแม่นมาเมื่อหวานเพราะว่าฝนตกนี่ก็ลึกมาเลยเอาพับชมตอนนี้ก็สิมัน ตอนนี้มาปลอตอน้ตอนน่าจะเป็นต้นมังมีป่าเพียงเนาะต้นนี้ต้นเดียวนี่แหละมีล่องรอยสัตว์มากินเลยน่าจะเป็นหมูป่าเห็นหอยหมูป่าอยู่นี่กินเหม็นเหมือนพี่ต้องเลยล่องรอยมากินทุกคืนเลย ป่าพี่น้องมึงชามามาคันว่าไปดักไปชุ่มนี่ยโอ้ยพี่นน้องนี่เต็มหมดเลยเลยูในกองจะเห็นภาพสัตว์เิ่งเลยแต่ว่าเห็นดูตัวเองเต็มกระจายเลยนี่คือลองลอยมูป่ากิน ごめん。<noise> น่าจะกินกินมากใหม่เนี่ยมันนอนเผาในใน,ใน,ยยานี่เลยพี่เน้ะเพราะกันมาทันเมื่อเช้าพี่เนอะสลิมามาม่ทำ แปดชิปโล่ตามเบิองตามเบิองหอยนี่ต้นว่นี่นะต้นต้นมังมีนะใหญ่เลยหมตูตัวนี้ไปเนาะป้อมคืนอยู่ฝนตกดิีขันสารีมาทันนี่ป้อม ที่สองอันนี้นอนเมื่อวานนั่นนะตัวนี้เมื่อวานเพอเมื่อคืนคืนวานเนะี่ยพ่นตกนะพ่นตกเมื่อวานนะี่ตัวนเลยนะลองลอยมันจะเก่าหน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานยังใหม่ๆอยู่เลยบางมันหุดเลบ่ห่างกันหลายจากจุดเก่าพี่เนาะประมาณสิบเมตรจากบ่อนมันนอนเมื่อคืนเนะี่ย ีนี่หอยพี่นอ้องหอยแม่ไม่เลยมันมาแต่พ่นมาแต่พ่นเดี๋พี่น้องนะันมาเศร้าน,น,นี่เลย กินยี่หรอเนี่ยบ้าตเมินมันนี่มากินมากไม้ไปเนองสร้างมากินมากไม้เนี่ย จอกินมาเงาะป่านี่แหละพอทุกเป็นตตยานนะพี่น้องนะสรียานยิงปืนบางทีอยู่เขตี่สร้างอยู่เห็นโตมันข้อใจนิ่งตกใจได้ไปทั้งนละมือสาวในโลกนี่สังเกต่ที่ลองลอยมันเต็มมดนี่ อ๋อดุแม่นบ่นี่มาจอบกินบักงอปลาพี่น้องนี่ต้นเมาต้นนี้แหละบักงอต้นนี้ตัดภาพมาอีกครั้งนึงพี่น้องตอนนี้สารี oh, do... hmm. กิ่นมังใหม่พี่นอ้องหลายโตนะเฉลีได้ตัวหนึ่งยิงน,นะอันนี้มาพอใหดปลูกพอใหดปลูก็กองอก,กันนี่แหละมาแล้วตัวหนึ่งจะการใหปดปลูกอยู่ใกล้ๆก,กันเลยนี่โอ้คันมีบอนไสนี่เฉลี่ยเสียเมือกินเน่ยใหดปลูกดอก,ดอกใหญ่ๆเลยอยู่พีพี่น,น้องนี่แมนมาเลยนี่กำลังงามเลยนี่ ต้นไม้ฝางเซลลี่นี่เลาะป่านี่เธอว่าเสียงนะพี่น้องนะเสียงลายห้อยสร้างนี่เห็นตลอดเลยเซลลี่อยากอธิบายลายบางทีก็บยานเพราะว่าห้อยนี่ห้อยไม้แลพี่น้องนะไม้เลยพึ่งยางมือเส้านี่บ่่ฮู้วาสิบางทีเซลลี่อันนั้นอยู่แค่ทางย่านเจออยู่แถวทางนี่พี่น้องสังเกตให้พี่น้องได้เห็นนะี่ นี่ตัวนี้อันนี้คือหอยสังนะพี่น้องนะในภาพโบู์แซีได้เห็นชัดเจนรือบอวิดีโออันนี้พวกไก่ปลาเคียนนี่แมนมาได้นี่เลยไม่ไหมเลยเมื่อกี้นี้หลดนี่ยางแถวทางมาที่พวกมาที่พวกนี่สังเกตอยู่บอลนี่ไม่ไหมเลยนี่มันพลาดเพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกเลยสนิมมาตอนกลางคืนนี่เลยหอยสังเลย สังเกตจากรองลอยนี่ไม่ไมเลยมาเหยียบอันนี้พื้นที่นี่นี่เป็นพื้นที่หนึ่งที่ว่าปลาอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องนะกระบ,บงบอกด้วยสัตว์ปลานี่ค่อนข้างลายนะสลีช่วงนี้ก็เขาปลาเนี่ยแล้วพี่น้องให้ชมได้เห็นน้ากันกระบ,บงบอกด้วยวิธีที่ว่าธรรมศาสตร์สูงจุดนี้จึงมีสร้างปลานนี้ก็เฮ็ดปวกอีกจุดหน,นึ่ง งามเลยสร้างนี่คาดว่าคนก็น่าจะอยู่ในบ่าวสาวนั่นแหละนี่พี่น้องเนาะบ่ถึงว่าใหญ่สุดเลยตามในหอยตอนตอนนี้ประมาณนี้นี่มันพลาดอันนี้นะใหญ่นี่ที่น่องนะสร้างป่าเขตนี่เนี่ยติดกับ สายแดนพะลองนะพี่น้องนะให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนํากันก็คือเขตบ้านคณินพะลองเมืองพีนแขงสวรรค์ในเขตทรบุดไดที่เคยได้ยินสื่อเสียงเรียงน้ําที่ชลีเคยถ่ายคลิปงานแต่งต่างๆนี่แหละคือพนทีปาที่อุดมสมบูรณ์พะลงองอสางปาน,นี่มีอยู่พี่น้องเนาะสางลายนะอันนี้แตงงกแยกกลุ่มน่าจะกลุ่มนี้นี่น่าจะอยู่ในสามสีโต้นี่แหละเนาะ แตกแงหลายกลุ่มหลายจุดหลายบ่อนนะก็เลยบางบ่อนในพื้นที่เาขาเขาป่าเนะี่ยอาจจะพบเจอไนดะ้อย่างเช่นปลาไม้ฟางไม่ฟไมฟเราแสดงหมักอยู่ขนาดเลยนี่สลีได้ก็หกเมื่อกี้นะต้นนี่แหละเอาบันนี้พี่นางออกฮาต่อไปบันนี้นี่ซึ่งแกจากต้นใหม่ตนน้นอันนี้โอ้ี่นาะสางปลาเล็ด เพิ่งเชดเมื่อกี้นะพี่น้องนี่นะพอนี่ใหม่ๆเลยเกุ้ยปลาพอเมื่อกนะี้ในรถนล่ ของตนล้มเลยนี่หอยมันนี่นหอยพอเดูพี่น้องไปทา้นี้มันน่าจะเอามากวกยเน,นี่ยมากินพี่น้อง สลีชิไปทางนี้ย่านมนีนของว้าวแห่งกับย่านนะสลีกับย่านว้าวแห่งกับย่านบอกว่าพุ้ที่ป่าเดี๋ยวชมตัวนึง mùa nọ đm kìa ba nó sẽ áp sao mọi จเจอมากม้ป่าพี่น้องนี่บัว่าเป็นมากยังกินได้หรือบอ่อน่าจะเป็นมากอันลออด,ดสารจี่นองในสมสมคลายคือเขาปาดเลยดนลายเต็มมาเลยนะ บูฮูกาซีกินได้หรือบอ่อบูฮูคือกันนะมากตัวนี้แต่รสชาตินี้น่าจะสม้มเพราะว่าต้นนี้ก็่ล้กับต้นที่เขาเคยกินใบเอาไปต้มไปเกงต่างๆใส่อาหารนะสำหรับต้นมากใม่ชนิดน,นี้เมื่อกี้นะหอยหมูนะสลีน้ำนํำหาแล้วบเห็นนะพี่น้องนะ ก็เลยทายทำเท่าที่สลีถทายไดในจุดนั้นตอนนี้เลาะไปต่อเลยผ่านรอดนี่ยังมาทันมาบุา้งพูอุ่นซิมานอย่างเลยพวกหอจอดรถาจาักไว้บอนที่ผักอยู่หลุมอะไรพี่น้องเดี๋ยวทายทำหลายอย่างไปนําพี่น้องเนาะคลิปนี้พื้นที่ปลาดงดิบอีกจุดหนึ่งที่สลรเข้าป่ามานี่พี่น้องเนาะพี่น้อง นี่คือต้นตาวนะทางบ้านสลีกันย่อมเอินมาต้นตาวต้นตาวนีเขาสามารถอ่าตัดเอาไปกินหยอดสำหรับต้นประมาณนี้นี่ถือว่าพอดีตัดพอดีงามชนลายเขาเอาไปค่ายในเขตหวานสลีนะประมาณนี้แหละเขาตัดต้นพี่น้องอันนี้งามเลยพอดีงามเลยต้นนี้แต่ว่าต้นอต้นนี้อีกนี่ยังน้อยต้นนี้ต้นนี้ น้อยแต่ว่าสําหรับต้นนี้นี่ใหญ่พอดีเลยนี่พอดีงามเลยประมาณเพียงแอวเพียงอึกพอดีตัดเอาไปกินเอาไปใส่งามเลยต้นนี้ต้นตาวป่าพี่น้องคายกับต้นมะเฝ้าพูนทางพู่นพี่น้องบ่ฮู้ว่าในวิดีโอจะชัดเจนหรือบอ่หังเพิง่งในต้นใหม่ใหญ่ต้นนั้น หางพึ่งหรือหางพึ่งห่างจากจุดนี้น่าจะอยู่ในห้าหกสิบเมตรนี่แหละเีลสิบซูมไปตอนนี้ต้นม้ใหญ่ต้นนั้น ตอนนี้มาพอมากมป่าสนิดนี้พี่น้องอันนี้นี่สามารถกินได้นะพี่น้องนะเขาสามารถกินดิบกระไดแต่สรสชาติะอแนวผัดฝาดขมขมหน,หนิดนึงต้นกำลังดกเลยมาจะออกแนวนี่สามารถกินได้ในพื้นที่ป่านะ แต่คันบ๊บมีน้ำนี่สลีบอ๊อแนะนำไม่กินนะพี่น้องนะเดี๋ยวสลีสิเอาตัวนี้ให้สมเด็จเห็นก่อนนี่นี่มักนึงนี่เด็ดเอามักนึงให้เห็นก่อนนี่เดซลีแนะนำนะแต่พี่น้องถ้า,าเฮาบ่ไดใดมีน้ำนี่บ่สามารถจะกินได้มากนเนื่องจากว่ารสสารขมจะออกแนวเป็นยางดเดสลีสิกินนี่พี่น้องได้เห็น ออกแน,นเปียกๆยางจะลีบกืนไปนะฝากกืนไปอาจจะติดคอตอนนี้นี่น่าจะอยู่ในแปดเก้าโมงเช้าเลยลียังบริกินขา้าวเช้าเลยทาผ่านหลอดมากก่เดี๋ยวไปที่บ่อนรถจักจอดตอนพี่น้อง ตอนนี้สลีอยากน้ำที่กินน้ำพื้นที่ป่านะ่าจะเป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำไหลเป็นบ่อแถวนี้แต่เอ็นใส,น,ะสะน่าจะน่าจะสามารถกินได้อยู่เนาะว พุ่นนะ่ะผลิตผลาดนอะนั่นนั่นคือห้อยสางนะพี่น้องนะนะเดี๋ยวเสียให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะต้นกล้วยที่ฮักนะี่็คือสางที่เป็นเห็ดซั์ใยที่สุดในโลกในปัจจุบันนี่แหละพี่น้องแต่พื้นที่นี่ยังมีให้เห็นยังค่อนข้างพบเจอได้ยากนะแต่ส่วนใหญ่จะให้คนที่มนุษย์เฮานี่แหละให้สามารถเห็นห้อยได้ เป็นซัตที่ซักซิทธะ์รล,ลึกลับอีกแบบหนึ่งอันนี้คือขี่ของสร้างนะพี่น้องนี่นี่ขี่ขี่สร้างนี่จะเป็นขี่มือหวานได้อันนี้ได้มือหวานนี่สังเกตฟ้ามือสลีนี่นกินในบัวกินในยังน่าจะกล้วยเฉลิมชนไลกินต้นก้วยนี่สามกอขี่ส้างขี่ส้างปลาบ่นี่เโบเมนส้างบานอันนี้คือหอยได้เลยบัว อย่างใดๆพลาดลงจุดนี้ความไปทางพุ่นเลยเหยียบต้นกล้วยเข้าไปมือวานอันนี้นะเพราะว่าเมื่อคืนคืนวานนะมื่อวานนะ่ะฝนตกดินี่แมนมดอัน้หอยสางมดฝนตกก็เลยสางก็เลยย่างนี่แหละเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่สางอยู่ดีพี่น้องนี่เมนมดมือวานเออ,อ,อสรีชิย่างไปที่พัก อันที่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรจอดก,ก่อนทานในพันรอดมากก่อนสลียางไปนี่คลิปนี้สลียำให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะเดินทางมากกันสองคนเดินทางมากมื่อคื่นนะสวงสองสามโมงนะเดินทางเข้ามาผีที่ทางกี้มอเตอร์ไซค์คนละคันถือโคมถือ,อยังมาเลย <c oughs> จุดนี้เป็นจุดที่สลีเคยทายในคลิปหลังกับพันทองและพันหลอดเมื่อน,นี้มากับพันรอดพันทองไปได้มานัาน่งเลย ถารุ่นาเพิ่นหมานยังสลีมานก็หอกนะตัวหนึ่งนะ้ปปาหมาย่น,นมาหอดจุดนี้พี่น้องนี่ผ่านลอดเพิ่นมาแล้วนะเพิ่น่จะได้นกอันนี้เป็นที่พักเก่าของชาวบ้านนะเพิ่นจะมายูวอาศสยในจุดนี้น้ำมอเตอร์ไซค์ซองคันผ่านลอดนี่เบิ่งพี่น้องผ่านลอดได้ยังนี่เครื่องของเพิ่นถือมาอุย้ยเพิ่นได้มงม่วงอันนี้พ่อ องโงก่าได้แสบมองมองมองันนี่นี่ลยอุปรกรณ์อ,อันน,นี้มอเตอร์ไซค์ผ่านรอดเพิ่อมนนมอเตรอร์ไซค์เฉลี่ยเท่นีงบุลุยเลยเมื่อคืนปลาทูได้นกละาทั้งนั้นได้นกตัวนึงน,นกเปาอ๋อพี้องตอนนี้น่าจะอยู่ในแปดเก้าโมงสิบโมงนี่แหละตอนนี้ ตอนนี้สลีออกจากพื้นที่ป่าจุดนั้น,นมาอยู่ในให้ส่วนของสบานก็คือออกจากเขตป่าอ่าจุดนั้นแล้วพี่น้องรถ <c oughs> ผ่านรดน, <c oughs> นี่มาเตไใค์สลีเบื้องสภาพมอเต์นส่สลีไทยได้บางส่วนนะเส้นทางยากมัวแต่ขับรถนี่บุได้มีเวลาท้ายแบบนี้มีเคือมียังมาผันเลยนี่ <c oughs> ไปบ้านนี้เดินทางต่อ มุงหาทางพุ่นแหละสิกรับได้พี่น้องตอนนี้เดินทางกลับถ่ายให้เห็นตอนมาบ่ไดถ่ายนถ่ายตอนเมื่อล้วกันบันนี้คลิปนี้อาจจะบ่อยยาวนะพี่น้องนะ